ขอสัมปทานต่อสายไฟมาเสียบพัดลมไม่ได้แล้วชาวพัดลม
อ้าว เฮ้ย เบ็ดตองมันยังอยู่หรือเปล่านะออก
หลุดไปแล้ว
หลุดไปแล้ว
เหรอแสดงว่าปลากิน
ปลามันเป็นปลา
ปลาเล็ก
ตะกร้อข่ายตะกร้ออะไร
แต่ก็ขายเอ้ยเบ็ด แต่นี้ไม่ใส่ขายแล้วใส่เฉพาะเบ็ด
กินแล้วปลา
กินแล้ว ปล่อยไว้ก่อน
ก็
แต่ก็บิดเหรอ
เบ็ด
เฮ้ย
มันก็เล็กอยู่ ติดของผมมาด้วยเหรอ ใช่หรือไม่
เบาวิวเลยอะ
นี่ใช่เลย
ติดเหรอ
ติดแล้ว
ติดได้ไงอะ
ติดของนู่น
3 คันเลยอะโอ้โห บอกแล้วว่าจะพันกับตะกร้อผมอะ
โอ้โหติดกี่คันเนี่ยฮะ ใช่แล้วของผมเนี่ยไม่ใช่เหรอ
มา
ยกขึ้นเลยเนี่ย ยกขึ้นเลย
อันนี้ยกของเรือมานี่
เออก็ตะเลนยกขึ้นเลยเนี่ย
ไป
อ๋อไม่ใช่ติดของผมมา ของเจ้าออกมา
ของเรานี่หว่า
ปัดยก
ดีนะ
ดีนะติดกางเกง
กดให้ด้วย
กดกิ๊บกดกิ๊บกดกิ๊บ กดกิ๊บนี้ก่อนเนี่ยจะรอดผมออก
อุ้ย
ปล่อยไปนะนี่ปล่อยนะ
ปล่อย
ปล่อย ต้องถามความเห็นหลายๆคนปล่อยก็ปล่อย